ไหนลูกเธอ
ดูสนใจ ดูแบบ
นี่
ใช่ไหมนะเอาไปดีกว่า
<laughs> หลง นี่มาเร็วมาดูลูกเธอเร็วหลง
หลง
แต่หลงมันสวย
หลงมา พ่อมันก็นั้นน่าจะสวยนะคะลูกมันเพราะว่าลูกมันออกมาอย่าง
อ๋อดูดิ
อยู่ไม่นิ่ง
เงี้ย
เร็ว
สักเดียวใจจัด
ไปเร็วเร็ว นี่นี่นี่
ไม่ได้อยู่นิ่งเลย
ไปเร็ว ไปหาลูกเร็ว
มาหลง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 
ลงหาลูกเร็วลงไปหาลูกอ่ะ
อยู่ไม่ได้นิ่ง hyper มาก
นี่ ไปเร็ว
นี่ลูกเธอนี่ สนใจไหม
ได้ยินไหมแม่นี่มีบุญคุณอะไรเห็นหวง
อืม
นี่นี่นี่
สนใจไหม
ลูกเธอนี่ เอายายนี่ อ๋อทำ มวนกับลูก <laughs>
เออ
มันไม่เอาเหรอลงฮะ ลูก
โอ้ไม่เอาเลย
หลงไม่เอาเหรอลูกแบบนี้ไอตัวเล็กนี่ เอ้ย โอ
โอเค
้
ในส่วนของเรื่องท้องเสียผมคิดว่าน่าจะเกิดจากนมอะครับผมใช่เดี๋ยวลอง ให้เขาเริ่มทานพวกแบบเป็นอาหารเหลวก็ได้อาหารเหลวก็
ครึ่งเดือนนี่กินได้แล้วมั้งอะคะ
จริงๆก็สามารถเริ่มกินได้แล้วเหมือนกันครับครึ่งเดือน